สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทางเพจร้านวิโรจน์พรหมบัญชรนะครับ วันนี้ผมแชมป์พรหมบัญชร มีพระเครื่องหลวงพ่อพรหมมานำเสนอเทคนิคในการดูเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จุดจ่ายตังค์ที่ผมได้ใช้ในการซื้อขายเหรียญรุ่นนี้นะครับ วันนี้ที่ผมนำมาก็จะเป็นเหรียญแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับจำนวนการสร้างประมาณ สองพัน องค์ สร้างเพียงเนื้อทองแดงแค่เนื้อเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูหน้าหลังเบื้องต้นกันครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้มีพระมีเลี่ยมพลาสติกก็ตัวตัดผมไม่มีให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ด้านหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีรายละเอียด ตามพื้นผิวเหรียญเยอะมากครับ ช่างแกะได้ ลึกคมมากรุ่นนี้ เดี๋ยวผมใช้กล้องส่องให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่อันนี้ด้านหน้าท่านนะครับ ขนาดในในตานี่ยังมีเส้น วิ่งคมมาก มีแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ ตามจีวรนี่คมมากเลยครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือก็คมมากเลย เส้นตารางที่เขาใช้ตีก่อนจะเขียนหนังสือนี่ก็คมจริงๆครับ นี่ นี่รอยกลึงรอยอะไรคมมาก และอันนี้ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ที่ผมได้ใช้ในการซื้อเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ผมดูตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นตารางตาราง นี่จะมีเส้นคมๆอย่างเงี้ยครับ นี่ของเก๊ยังยังไม่คมเท่านี้นะครับ ยัง ยังขาดจุดนี้ไป ถ้าพี่ๆเจอแบบนี้ก็เช่าได้เลยครับ แบบนี้แท้แน่นอน คมมาก นี่อันนี้คมมากเลยครับ นี่แล้วก็เส้นซอกแขนนี่ครับ รอยปั๊มคูดนี่ก็คม คมมากเลยครับ แบบนี้ก็ จ่ายตังค์ได้ทันทีเลย แท้เลย นี่เรามาดูด้านหลังกันครับ รอยกลึงนะครับ รอยกลึงนี้ก็คมครับของเก๊ก็ยังไม่ไม่คมเท่านี้นะครับของเก๊ยังขาดความคมไปอยู่ ตรงคอท่านก็มีรอยกลึง แล้วพอเราตะแคงปุ๊บเนี่ยเห็นเลยครับเส้นที่วิ่งลงมาเนี่ยครับของเก๊ยังไม่มี นี่ของเก๊ยังไม่มีเส้นแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคากลางรุ่นนี้นะครับก็ สวยๆมีผิวไฟก็สามหมื่นกว่าสี่หมื่น พี่ๆท่านใดมีอยากจะปล่อย อยากจะแบ่งออกพระเครื่อง ทุกหลวงพ่อทุกคณาจารย์นะครับก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หรือลิงก์ไลน์ที่ผมแปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ